สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Valorant กันนะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยทำไมเรามาเปิดคลิปตอน สี่ห้า วะเฮ้ยนี่มันอะไรกันมันเรื่องอะไรกันนะครับคือเรื่องราวนะครับมันเริ่มก็คือคือผมแบบว่าผมอัดคลิปใช่ไหมแบบว่าอัดคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปแบบว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ลงไปยังนะแต่ประเด็นคลิปแบบว่าเล่นแล้วอัปเกรดปืนอะไรเงี้ยก็คือแบบทุกๆคิวใช่ไหมมันก็จะแบบเพิ่มเพิ่มเพิ่มจำนวนอันนี้มาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วคือทุกคนรู้ไหมจุด peak ของคลิปนั้นคืออะไรรู้ปะคือโคตร peak อะคลิปนั้นโคตร peak อะ ไอ้ peak กว่าคือผมอะอัดคลิปนั้นอะไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแล้วกูลืมเปิดไมค์ ด้วยนะครับเราเป็นสปิริตความเป็นเอ่อยูทูบเบอร์นะครับเราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ดีแล้วกูเปิดไมค์เนี่ยกูหลอนแล้วต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ดีนะครับเราก็เลย อัดใหม่ครับ อุ้ย อุ้ยสามคนนะหายใจเข้าลึกลมหายใจเข้าลมหายใจออกหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็กูไม่อัดแม่งเลยคลิปเนี่ยช่างแม่งช่างหัวช่างหัวช่างหัวมันนะครับไม่กูไม่สนแล้วแม่งมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยจริงๆนะครับ คือคนเราอะต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะครับ เราต้องเช็คให้ดีทุกๆอย่างนะครับแล้วโดนโดนไอ้ที่โดนไอ้ที่โดนไอ้ที่โดน แอปเอ้ยเอ้ยเอ้ยคือคนเรานะครับต้องมีต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะครับก็สำหรับใครนะครับที่จะอัดคลิปนะครับ ก็อย่าลืมเปิดไมค์ด้วยซะเฮ้ยเฮ้ยได้คอนเทนต์แล้วกูได้คอนเทนต์แล้วนี่ไงเราเจอเดดล็อกคนดีโอ้โหเรามาทำด้านด้านดีๆของ Valorant ดีกว่านะครับ yeah I love you Deadlock นี่กูได้คอนเทนต์ใหม่แล้วด้านดีของ Valorant แล้วเขาไม่ตอบเราเลย
Cutting through.
ฮ่าฮ่า สวยจัด Deadlock
Remaining.
Nice เต็มพิมพ์เลยเตรียมพิมพ์เลย เตรียมพิมพ์เลยเตรียมพิมพ์เลย โอ้ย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  ping ping เพื่อน ping นี่นี่ให้ดูให้ดูเพื่อน ping เพื่อนไม่ได้ยิงพลาด เพื่อน ping เฉยๆตั้งใจเมื่อกี้อะนาย
If they mess with one of us, they mess with all of us.
ลนี่นี่ฉันกระสุนหมดฮ่าฮ่าฮ่าเราก็ขำเราต้องขำไปด้วยนะครับเราต้องเอ่อทำตัวเป็นคนดีนะครับถึงใจกูตอนนี้จะแบบจะพุ่งพล่านไม่ไหวแล้วแม่อัดคลิปก็ไม่เปิดไมค์คลิปนี้แม่งมั่วชิบหายเลย เอ้ยไอ้โคบไม่ตายวะ เฮ้ยมึงตายไม่ไม่ใช่มึงตายหมายถึงคุณพี่คุณพี่พี่ช่วยเอ่อเสียชีวิตให้ผมหน่อยได้
One enemy remaining.
ระวังใน smoke ระวังใน smoke สวยครับ nice one ทีมนี่
Back soon.
อ่าเกือบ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 ทำให้ตกใจเล่นทำให้คนดูตกใจเล่นเฉยๆครับอ้าวแต่นั่นตกจริงเรา retake แบบชิวๆอยู่แล้วไงแย่แล้ว
Cutting through.
เดี๋ยวเช็คไปก่อน flash back site ปั๊บปึ๊บมา คือเราจะไม่พูดถึงอดีตกันเว้ยเฮ้ยแล้วมันโชว์อะไรอะปิดดิคือเราจะไม่พูดถึงอดีตกันเว้ยคือแบบคนเรามันมีผิดพลาดกันได้เสมออะไม่ว่าจะเป็นอัดคลิปแล้วลืมเปิดไมค์ ที พี แล้วตกยิงไม่โดน ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ไอ ดี ในการเติม หากสนใจ แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ
Spike down A.
โอ้ยิงไม่โดนครับ อุ้ย
Ah, the timing, bro.
ได้ไทยโบได้ไทยโบอุ้ยสไปเดอร์แมน อยากเป็นสไปเดอร์แมน พูดร้องเพลงทำแล้วเพื่อน เอ เอฟ เค ไม่เพื่อนอาจจะมีธุระไงอาจจะต้องไปเอ่อซักผ้าอะไรงี้ซักผ้าตากผ้าคือแบบคือผ้ามันค้างอยู่ในเครื่องซักผ้านานไงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเป็นกลิ่นอับนะเออแล้วกูพูดเนี่ยกูพูดทำไมเนี่ยประเด็นของการพูดอันเมื่อกี้คืออะไรนายท่ายนายท่าย
Last player standing.
นายท่าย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 สวยแล้วสวย แล้ว
thirty seconds left. Spike planted.
เห็นไหมเดดล็อกก็มีแค่ความเข้าใจ ฉันคิดว่าเจตคงจะไปเข้าห้องน้ำหรือว่าหาอะไรกินอ้าวแฟงเฉยเลย อ๋อ นี่ไง เดดล็อกต้องการจะปกป้องเจตสุดความสามารถ ไม่ให้ฝั่งนู้นค้นพบตัวเจอของเจตเอาใหม่ ไม่ใช่ไม่ เอาใหม่ ไม่ให้ฝั่งนู้นค้นพบเจอตัวของเจตแม่งสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นายทายครับนายทายแปดแปดนี่เป็นสกอร์ที่ดีนะ ถือว่าสวยงาม สวยงาม สวยจัด คือกูโดดโดดไปเช็คเฉยๆครับท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจ อุ้ยแอบใน smoke เข้ามาเข้ามา โอ้ยิงไม่โดนเลย สวยมากสวย มากสวยมาก
Spike down A.
สวยมาก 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 spike ตกใน site สวยอุ้ย nice one นี่นี่ nice one เราต้องชมครับ เราต้องชมเพื่อนทำดีเราต้องชม เดิน A เป้า เดิน A เงียบเป้าเนี่ย plant A plant A plant A
Spike planted.
เขาเดินไปล็อก ซี ที กันหมดเลย
Portal closed.
เฮ้ยไม่มีใครเดินมาล็อกซีทีเลย
Back off.
เอาดีๆมันเป็นไปได้ยังไง
Last player standing.
เฮ้ยยิงไม่โดนเจ็ดสิบครับ
One enemy remaining.
ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้นายทายนายทายเพื่อนกระโดดพอดีไงพอดีแบบใส่เลือดจิงโจ้มันเข้าสิงอ่ะมันว้าโอ้เราไม่มีปืนครับตานี้ไม่เป็นไร โอเคโอเคเจอนะเจอนะ เราถือไอ้นี่รอเลยพอเราถือไอ้นี่แล้วมันจะไอ้นั่นน่าเดี๋ยวมันเป็นแผนนะเดี๋ยวมันจะสแกนมาแล้วไอ้นั่นจะไอ้นี่แล้วเราจะก็ไอ้นั่นมามามา
Cutting through. It's you and me.
นะโดนไอ้นั่นโดนไอ้นั่น
I'll handle this. I'm back. Yeah.
One enemy remaining.
สวยเฮ้ย
Last player standing.
พี่กิ้งพี่กิ้งเอาเลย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 สวยนายนี่เราต้องตะโกนด้วยนายมาเอหน่อยได้ปะเอางี้
Don't get
มาจริงไง แล้วคมด้วยอ่ะ
Spike down B. Last
กูสะดุ้งเลยสัตว์ โอ้นายทายมันเดินกันเยอะเกินอ่ะเราเปิดเราเปิดพื้นที่กันเยอะเกินไงแบบเราเราไม่ได้พื้นที่สักอย่างอ่ะคือไม่ได้อะไรสักอย่างเมื่อกี้เหมือนคนดูที่ดูคลิปนี้แล้วก็ไม่ได้อะไรสักอย่างแต่ก็ยังจะดูนะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้คลิปกี่นาทีหรือว่ายังไงนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็เดี๋ยวจะสวดภาวนาไปให้นะครับอรหังสัมมากูควงรอแล้ว
Here.
สามสิบแปดเมตร เข้าหัว อุ้ยเดดล็อกอ่านใจเราออกเดดล็อกดูด้วยว่าแบบเราอยากให้เดดล็อกไปเซต A แล้วเราจะมาเล่น B แทนอะเฮ้ยอ่านออกได้ยังไงเนี่ยโคตรเก่ง แล้วที่ทุกคนเห็นที่ไม่ขยับเมาส์นี่ไม่ใช่เลยนะคือตอนนี้กำลังปวดมืออยู่เมื่อกี้ทุบโต๊ะแรกไปหน่อยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนกั้นหายใจไปก่อน
Portal closed.
Spike planted.
มาความหวังอยู่ที่เอิร์ธความหวังอยู่ที่มึง
Dead.
Last player standing.
ไอ้ความหวัง บทขยี้มันซะไอ้ความหวังบทขยี้มันให้เหลือ
Match point.
The dimensional fabric here is thin.
Over there.
เกโคดีกว่าวะ ให้เกโคดีกว่าวะเกโคน่าจะมีประโยชน์มากกว่าเกโค
I'll tear through. Here.
get it เกโคเอาเลยแล้วให้นายเกโคเอาไหม เกโคจะเอาไหมไม่เอากูเอาเองฮ่าฮ่าฮ่า เอาเปล่า ไม่เอากูเอาเองอ่ะอ่ะอ่ะ ไม่มีเลยเว้ย มันเป็นไปได้ยังไงอะ
Decoy.
แล้วมันไม่ออกมา trade เพื่อนตั้งแต่เมื่อกี้วะ ฮะ มันทำอะไร
Last player standing.
นายทายนายทายนะ
Attackers win.
จี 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 ครับ จี จี ครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะ ก็วันนี้นะครับเอ่อการกระทำคำพูดที่ไม่สุภาพต่างๆนะครับ ก็ต้องเอ่อเป็นเพียงแค่การแสดงนะครับ ขอให้ทุกคนอย่าไปทำตาม อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ คือดูไว้เพื่อเป็นความ entertain เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวร้อนคำด่าอะไรต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในคลิปนะครับ ล้วนนะครับเป็นเรื่องจริงไม่ใช่การแสดงเลยไอสัตว์ครับผมก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะผม แล้วก็ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ไปอัดคลิปไอ้กันเกมไอ้ไอ้อัพปืนใหม่หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าได้อัพไม่ใช่ได้อัพถ้าได้อัดนะครับ ก็จะไม่ลืมเปิดไมค์แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย